สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ เราก็จะมาหลังจากที่เราได้เม็ดผักหวานนะคะ วันนี้ก็ได้ บูชาเม็ดผักหวานนี่ของยายานะคะ พูดของยายา1 กิโลนะคะ เราก็จะมาทำการแกะเม็ดผักหวานนะคะเราก็จะแกะ
แกะเปลือกออก
แกะเปลือกก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อจะเอานำไปเพาะนี่เป็นวิธีการเพาะนะคะ แกะเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็เอาเม็ดไว้นะคะ เม็ดไว้ใส่นี้นะคะ เอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้แกะนะคะ แบบนี้เลย เอาแบบนี้เลยนะคะ ให้เม็ดเนื้อนะคะ เปลือกก็เอาออกนะคะ อย่าเอาไว้นานเดี๋ยวเป็นรานะคะ ต้องรีบทำนะคะ รีบทำเดี๋ยวเป็นราได้ไปแล้วก็ต้องรีบทำเลย นี่นะคะ แกะไปเรื่อยๆ เอาสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวมาแกะต่อ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะมาทำตัวนี้นะคะ นี่ที่เป็นเมือกๆนี้ออกนะคะ โดยการที่เราเอาสกอตไบรท์มาขัดนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาสกอตไบรท์มาขัดนะคะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะที่เสร็จเลยป่ะ
เออเทเลย ขัดได้ก็ยังออกมาใส่ ขัดทีละเม็ด
ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเม็ดผักหวานตัวนี้นะคะ มาขัดสกอตไบรท์นะคะ เอาก็ตะลุบตะลุบอีกเลย
มันต้องเป็นสกอตไบรท์ที่เป็นแบบนั้น
อะไรนะฟอยล์เหล็กไม่ใช่ฟอยล์เหล็กเหรอ
โบเลยเนาะสกอตไบรท์ก็คือสกอตไบรท์
แต่เขาสี ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดู
เทคนิคที่สอง
ต่อไปนะคะ วิธีที่สองนะคะ วิธีแรกผ่านไปก็คือใส่สกอตไบรท์นะคะใส่สกอตไบรท์ขัดตรงนี้นะคะเนี่ย ขัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันช้านิดนึงนะคะช้าช้าเพราะว่าเมือกมันลื่นๆนะคะ ก็เลย เปลี่ยนวิธีนะคะ ลองใส่ทรายดูนะคะมาลองดูนะคะนี่แล้วก็แกะเลยค่ะ เม็ดผักหวานอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะใส่เลยนะคะ แกะเลย เอาแกะช่วยหน่อยหนู
มันคือคัน
แกะ
แกะอะไร
แกะเม็ดผักหวานใส่ทราย ไม่ต้องมาคั้นตรงนี้มาแกะตรงนี้ใส่นี่ เราก็จะมาคั้นนะคะ คั้นทีละลูกนะคะแบบนี้ เอาทรายขัดนะคะ
แบบนี้เหรอ
ทรายขัด เอออย่างนี้แหละลูกเอออย่างนี้เก่งมากลูก ฟังมาช่วยแม่ทำ
ป๊อบเราให้อันนี้เหรอ แล้วมันจะกินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้ เอามาเพาะค่ะลูกเอาให้ผักหวานเอามาเพาะ
เร็วไหม
ฮะ
เร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้นอยู่
แล้วตังเอาออกจากตรงนั้นก็ได้ลูก เอาออกจากน้ำนะ
ตังเอาออกจากเอาออกจากมาใส่นี่เอาใส่คู่
แล้วเดี๋ยวจะทำไหม
ไม่มันเปื้อนมือเปื้อนอาบน้ำเลยนะ
มันเปื้อน ลูกไม่ต้องเล่นหรอกนี่เปื้อน
เอา
เดี๋ยวมีขี้หมา
จริงเหรอ
พูดเล่นเอาแค่กับเอาเมือกออกให้แห้งนะ
อืม
เอาเมือกเอาลูก เอาที่ละหลายลูกก็ได้นะคะถูๆอย่างเงี้ย สองสามลูกก็ได้
นี่แม่ โดนตัง
ตั้งเอาออกจากน้ำเลย
ตั้งออกจากน้ำเลยลูก
น้ำ
เออพุ่นเอาไปใส่พุ่น
ทีละสามลูกก็ได้นะคะเนี่ยหนึ่งสอง
แบบนี้เหรอ
เอาอีกกับปู
สามอย่างเงี้ย สามสี่ลูกก็ได้เนี่ย
ให้สะอาดไหม
จ้าให้สะอาดลูก
ล้างให้สะอาดเราไปใส่โน่น
มันก็ถูนะคะ ถูใส่นี่นะคะ ถูใส่จานโอ้
เดี๋ยวพวก
ได้ทีละสามสี่ลูกก็ได้นะ
อืม
โอ้ได้ไม่ต้องเอาทีละลูกก็ได้
ตั้งเอาน้ำใส่นี้
เฮ้ยทำไมมันแห้งแบบ นี้ แม่ไม่สีนั้น
เอาออกเลยล้างออก
ก็เป็นสีนี้เพราะมันถูกใจลูก
ล้างออกเลยลูก
อันนั้นสกอตไบรท์เนาะ
แล้วก็แค่นี้เหรอ
อืม
สกอตไบรท์มันทำยากมันกว่าจะเสร็จ
อุ้ยมันยังบอกออกได้นี่มันไปเนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม
แต่ก็ใบก็เลยเป็นสีนั้นเหรอ โอ้ย
เอากี่พ่อ
แค่นี้เป็นเมือกกัน
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็เอาสกอตไบรท์ขัดอีกเด็ก
หลาน
ตั้งเอาสกอตได้มาตั้ง
เหล หลน
มันเรียกสกอตไบรท์เอาไปขัดอีก
หลานเหลหลุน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 
ตั้งเอาสกอตไว้มาคัดเอา มันจะร้อนคักนะ
ค่ะ1 กิโลก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ1 กิโลได้จักเม็ดนับปะลองนับดูเนาะ ลองนับดู
ครับโอ้ย ดอกร้อยกว่าอยู่ดอก
เอาตากนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เราก็อยากรู้นะคะว่ามันมีกี่ลูกเนาะ7 18 19 20 1 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 8 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 18 19 50 51 52 53 54 55 155 เม็ดนะคะ ทั้งหมด ดูน้อยๆนะคะ แต่ว่าได้155 เม็ดนะคะ1กิโลนะคะ155 เม็ดก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ได้155ต้นเนาะก็ประมาณนี้ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์รอดสูงอยู่นะคะเราก็ผึ่งไว้นะคะ
10 วัน
เราต้องเอา10วันนะคะ10 วัน
อย่าเกิน10 วันออกจากเมื่อเม็ดออกจากต้น
ออก ออกจากต้นแล้วเราต้องทำจัดการออกนะคะ ให้ออก ออก เอาเมือกออกแล้วก็เอามาผึ่งไว้นะคะไม่ให้เกิน10วันผึ่งไว้สักคืนหนึ่งเนาะ
คืนหนึ่งพรุ่ง
ให้มันเมือกให้เมือกให้มันแห้งๆนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้มันเชื้อรานะคะ เราก็จะเอาไป ใส่ทรายนะคะพรุ่งนี้นะคะเอาที่มันเป็นทางนี้ลงก่อน
บนแล้วเนาะทางเรียบลง
ทางเรียบลงเนาะเอาทางที่มันแบบว่าเป็นเหมือนนี่แหละขึ้นเหรอคะ
เป็นควนนะขึ้นทางเทิง
แล้วมันก็จะรากมันจะออกมาจากไหน
ทางใต้เห็นนะ
ข้างล่างนี่เนาะเดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้เนาะเอาเราตอนนี้เราก็จะตากไว้ก่อนนะคะ155 เม็ดนะคะ1กิโลประมาณนี้นะคะบางอันจะน้อยบางอันก็จะมากเนาะเพราะว่าจะลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบาย
ฝากติดตามช่องครูทศทศพลด้วยนะคะ